นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพจครับมื้อนี้ ผู้มาไม่เห็น สิพาไปเที่ยวครับมื้อนี้ เที่ยวก่อนที่ไปเที่ยวเขาต้อง save เจ้าของนี่ครับบ่ว่าต้องใส่หน้ากาก ไปใช้กระซ้ำครับ save เจ้าของดีที่สุด นะครับขี่เที่ยวหมายความว่า ไปเรื่อยๆครับต้องเที่ยวไปเรื่อยๆเพราะว่าผู้มาแห่งมื้อนี้พาแม่บ้านไปเที่ยว นะครับเป้าหมายก็คืออยากเห็น ว่า นะครับ ในช่วงโควิดเนี่ยเราก็สามารถเที่ยวได้คือกัน แต่ว่าเที่ยวให้เป็นป้องกันอย่าไปเป็นหมู่เป็นคณะนะครับ อ่าเห็นความเจริญวันนี้นะครับ รัฐบาลก็สั่งยังไม่ใส่ผมสิพยายาม อ่าจะหาแล้วก็พยายามเที่ยวไปเรื่อยๆครับ หาความสุขให้เจ้าของเกิดมาชาติเดียวครับ ว่าหยังก็ตามครับ อย่าแบกโลกครับ อ่าบ้านนี้บ่ของเฮาผู้เดียว <laughs> เฮาอยู่สามารถอยู่ได้ร่วมกันได้เบิดครับนี่คือประเทศไทยของเฮา เสรีภาพประชาธิปไตยดีที่สุดครับ อ่าเห็นแดนท่องเที่ยวครับมื้อนี้ไปแล้วครับมื้อนี้ผู้มาแห่งที่พาไปเที่ยวผู้เก่าผู้พันค่ำครับเดินทางออกแล้วครับ อ่าจะกินได้ไกลได้ไกลเท่าไหร่เสียเอามาฝากครับผม ทำนี่ครับพร้อม พี่น้องครับ มื้อนี้ที่มาเที่ยววัน อีกวันหนึ่งครับคือวัน ผู้เก่าครับที่อีกซีกหนึงเนี่ยนะครับด้านหลังของผมนี่เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็น อีกซีกหนึ่งครับด้านนี้ของหนองบัวลำพูด้านนั้นเป็นขอนแก่นครับ นะครับมันมีซีกให้ มีอยู่สองซีกครับเอาขยับเข้ามา เอาทีนี้เอาได้อยู่ได้อยู่อ่าที่มีอยู่สองซีกครับ นี่คือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของภาคอีสานเขาครับ อ่าที่เขาผ่านไปผ่านมาหลายๆนะครับนี่ก็คือเห็นความงามนะครับ ของ เขื่อนอุบลรัตน์เฮานะครับสอง ฝั่งนี้ นะครับ แต่หักแต่แพงแบ่งปันนี่นะครับวันนี้วันหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเอามาเที่ยวอย่าลืมครับ เข้ามาเที่ยวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเขาผ่านไปผ่านมาสัญจรมาครับ การคมนาคมสะดวกครับ ฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาเที่ยวอย่างมีสุขภาพอย่าลืมป้องกันด้วยครับ ป้องกันอย่าให้ save เจ้าของนะครับในการท่องเที่ยว นี่ครับจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งครับ เห็นทัศนียภาพอันสวยงามครับของบ้านเฮา นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเขื่อนแหละครับเขื่อนสวยๆนะครับ ภาพที่เห็นนะครับฟังนั่นก็เป็นทาง ภูเวียงนะครับทางภูเวียง ทางนี้สิออกทางนี้สิออกหนองบัว ฉะนั้นแล้ว นี่ครับ บ้านเฮาก็บ่แพ้ประเทศไทยเฮานี่บ่แพ้ประเทศใดนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเที่ยว ยังมีความสุขครับ แวะมาเที่ยวบ้านเฮาให้ได้ครับ ตรงนี้แล้ววันนี้นะ เป็นจุดที่ อีกจุดหนึ่ง น่ามาเที่ยวน่าส่งเสริมครับ เที่ยวบ้านเฮาดีกว่าเที่ยวต่างประเทศครับ ช่องเขาที่ขาดนะครับช่องที่เป็นเฮ็ดทาง ตั้งแต่กี้สิบ่เป็นจังซี่ครับบ่มีความเจริญปานนี้เดี๋ยวนี้เป็นทางสะดวกสบายครับ รถแล่นได้สบายดี นะครับ สะดวกสบาย ในการมาเที่ยวนะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวอ่าเที่ยวบ้านเฮาเลยครับ ดีที่สุดเงินเฮาสิบ่รั่วไหลไปไสนะครับดูแลประเทศเจ้าของ เฮาอย่าไปยกย่องประเทศอื่นครับประเทศไทยเฮาก็สุดยอดแล้วหาบ่มีแล้วครับ ในโลกนี้สิมีความสุขสำหรับประเทศไทยเฮาบ่มี นะครับ อ่า นะครับ